ได้มีการตกลงที่จะหยุดยิงนะครับในเวลา 24 นาฬิกาในวันนี้นะครับ โดยฝ่ายไทยก็ยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด โดยการหยุดยิงในทุกๆพื้นที่ที่พอถึงเวลากำหนดเวลานะครับ เราก็ได้หยุดยิงตามข้อตกลงที่เราได้ให้ไว้นะครับ โดยยึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่รัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันให้ไว้ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เลยเวลากำหนดหยุดยิงไปแล้วนะครับ เราได้พิสูจน์ทราบว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงใช้อาวุธยิงเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในหลายจุดครับ ก็ถือเป็นการกระทำที่จงใจละเมิดข้อตกลงและบ่อนทำลายความเชื่อมั่นที่ควรมีต่อกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน การกระทำของฝ่ายกัมพูชาดังกล่าวทำให้ฝ่ายไทยมีความจำเป็นที่ต้องใช้มาตรการโต้กลับภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ โดยฝ่ายไทยมิได้ใช้กำลังเพื่อรุกรานนะครับ แต่ใช้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชน นอกจากนี้นะครับก็ยังได้ปรากฏทราบว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นก็ได้ใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบัง ซึ่งเป็นการละเมิดพันธกรณีในการคุ้มครองทางวัฒนธรรมของสหประชาชาติ หรือในเรื่องของอนุสัญญาของภายใต้ยูเนสโกอีกด้วยครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นที่ปรากฏชัดว่ายังมีการละเมิดแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงที่ให้กันไว้ครับ อันนี้ก็ขอถือโอกาสประณามในเรื่องของการกระทำของทางฝ่ายกัมพูชาด้วยครับ